ค่ะวันนี้จะอาจารย์แม่จะดูเสนอพระให้ดูนะคะ อันนี้ผ้าอะไรนะพระอาจารย์ผม
นาดูน
พระผ้าอะไรนะ
นาคปก นาดูนนาคปกนาดูน
นาคปก
นาดูนหน้าหน้าปกหน้าดูน
เออนาดูน
อืม
นาคปก
หน้าปกหน้าดูนนะคะ
นาดูน
ของแท้นะเห็นไหมใบรับรองมีเห็นไหม
อืมอืมเนี่ย
ดูนะ
อืม
มีใบรับรองเรียบร้อยเลยค่ะ
อืม
ดูนะคะนี่
อืม
นี่ องค์แท้นะ ของแท้
อืมถ่ายดิ
นี่ ดูนะใบรับรองค่ะ
อืม
สนใจติดต่อได้เลยนะคะ จะจะเออทักในใต้คลิปหรือคอมเมนต์มาได้ค่ะ พระหน้าปกชื่อ
นาดูน
นาดูนเนาะเป็นพระเมตตานะคะมหานิยมการค้าขายนะเนี่ยเป็นสิริมงคล
อ่า ปล่อยได้หลายองค์พระอย่าปล่อยนี้เป็นสิบสิบองค์อ่ะ
นี่นะคะสนใจนะคะ
อืม
ทักมาเลยนะคะ ของแท้นะมีใบรับรองค่ะ
ปล่อยช่วยกันก็ได้
เห็นไหมคะ นี่ไงค่ะ เปรียบเทียบวางแล้วเห็นไหมนี่ในด้านหลังอ่ะ
อืมนาดูน
นะ เห็นนะคะ
วางที่วางในนี่ทีแล้วก็ถ่ายเออเราจะได้จำ
อืม ถือถือจะได้เห็นมือ
อืม
ของแท้ไม่ได้ไปถ่ายเอาที่ไหนมา
อืม
อืม
หลวงพ่อท่านให้มา
ใช่หลวงพ่อให้มา
อืมวัดหงส์
<laughs> วัดหงส์เหรอ
อืมฝั่งธน
อืมหลวงพ่อวัดหงส์ให้มานะคะฝั่งธนแต่ก็ไม่เป็นอะไรของแท้ท่านให้เออก็ก็
ท่านเจ้าคุณ
ใช่เป็นท่านทคุณท่านถือมานานแล้วด้วย อืมตอนนี้ท่านมรณะภาพแล้วตายแล้วมรณภาพพอดีก็จะเนี่ยท่านอนุญาตค่ะ
ตายแล้ว
โอเคเนาะเห็นนะคะ ของแท้ค่ะ อืม